สวัสดีครับ นี่คือรายการ อี จี ซี นะฮะ Exam Gamer Channel ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon นะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมเกือบตายเลยนะฮะ ก็จะออกมาจากที่นี่กัน ไปรักษาพยาบาลกันก่อนนะฮะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะสามารถเปิดใช้ท่า Flash ได้แล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราชนะยิมนี้แล้วนะฮะ ท่า Flash ที่ผมไปรับมาจากเจ้าอ้วนในถ้ำนั่นนะฮะ ก็จะสามารถเปิดใช้ได้แล้วนะครับ บางคนอาจจะงงนะฮะว่า เอ๊ะ ตอนที่ผมเดินเข้าไปในถ้ำนะฮะ แล้วบอกวิธีการเดิน บางคนว่า เอ้ย มันดูยากอะ่ะ มันแค่นี้เองใช่ไหม เดินแล้วงงนะฮะ เพราะฉะนั้นให้มาที่เจ้าตัวนี้นะฮะ ตัวที่ใส่ท่าแฟลชแล้วเปิดใช้ท่าแฟลช ฟืบพื้นที่จะสว่างขึ้นนะฮะ ทีนี้ก็เดินกันสะดวกแล้ว แล้วก็เดินตามที่ผมบอกใน part ที่แล้วนะฮะ ก็เสร็จละ โอเค ทีนี้เราก็จะไปกันต่อ อึ๊บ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 เก็บก่อน เอ้ย อ้าว เอาละ เอา เอ้ย เอาไอ้นี่ออกไปก่อน อ่า โอเค อะไรนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาที่เมืองนี้กันนะฮะ เป็นเมืองที่สามนะครับ เซเลพอร์ต นะฮะ ไป นั่งเรือ นั่งเรือของคุณลุงไปกันนะครับ เอาละ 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 ทีนี้เราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วนะฮะ เราก็จะพบเจอกับเหล่าเทรนเนอร์มากมายเลยนะครับผม อยู่เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นให้เดินหลบๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำภารกิจก่อนเลย เดี๋ยวค่อยมาสู้กับไอ้พวกนี้เก็บเวลทีหลัง โอเค เดินหลบๆก่อน อึบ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  โอเค เมื่อเข้ามาในนี้แล้วนะฮะ ก็จะพบว่า อ่า พวกกลุ่มอควอนะฮะ ได้ทำการยึดพิพิธภัณฑ์ไว้นะครับ อ้าว กูมาตรงนี้ทำไมเนี่ย เอาละ แล้วมันก็ยังขวางทาง อ่า มีโปเกมอนเนวิติดต่อเข้ามานะฮะ โอเค มันยังขวางทางตรงนี้อีก เราก็จะไปไม่ได้นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้น ให้เรามาที่ เอ่อ สำนักงานเรือนี่นะฮะ เอ้ย ท่าเรือ นะฮะ ห้องกัปตัน เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ มาคุยกับตาลุงหัวเหม่งตรงนี้นะครับ กัปตันสเติร์น หรือเปล่าวะ สวัสดีครับ กัปตันสเติร์น โอเค คุยกับเขาให้เรียบร้อยนะฮะ เช็คตัวเรานะครับว่าเรามีตังกี่บาทนะฮะ มีถึง เออ มี โอ้ สามพันกว่าเลยเหรอ โอเค กลัวตังหายนะฮะ เอาไปซื้อของก่อน แล้วต้องเหลือตังไว้อย่างน้อย ห้าสิบ เยนนะครับ โอเค เกรดบอลก็จะมีขายที่เมืองนี้นะฮะ ซื้อไว้สัก โอ้ย สักห้าลูกนะฮะ ปึ๊บ หายไปหวบเลย โอเค เอาละ เราจะมาที่พิพิธภัณฑ์กันนะฮะ เจ้าพวกกลุ่มอควาก็จะออกไปแล้ว เราก็เข้าไปด้านในกัน ก็จะเก็บค่าเข้าชม ห้าสิบ บาทนะฮะ เข้ามาเสร็จแล้วให้มาคุยกับคนตรงกลางนี่นะครับ เขาจะแจก ที เอ็ม สี่หก ให้เรานะฮะ เป็นท่าแมชชีนที่หายากอีกเช่นเคย ไอ้พวกนี้ก็คุยๆไปเถอะนะฮะ แล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์ไปก็ได้ แต่ว่าให้เราขึ้นไปชั้นบนก่อน อึ๊บ เพื่อคุยกับด็อกเตอร์นะฮะ โอเค กดคุยกับด็อกเตอร์ไปเรื่อยๆเลยครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีกลุ่มอควาเข้ามานั่นเองนะฮะ อือฮึ เราก็จะต้องต่อสู้กับกลุ่มอควอเพื่อเอาชนะมันให้ได้นะฮะ เจ้าตัวนี้นะฮะ โอ้เวสิบห้าเท่ากันเลยเว้ย เอาตัวไหนมาสู้พลังจิตดีกว่ามา ปุ๊บมือเซอ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โดนกัดตายเลยนะฮะ ไม่ได้แล้ว ต้องเอาไอ้นี่ ส่งนี่ออกมาดีกว่า ไอ้ยะ แล้วก็สลับเอานี่ออกมา เพื่อเป็นการเก็บเวลนั่นเอง Wing Attack ท่านี้แหละแรงโคตรโคตร อึบ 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 สลับตัว Double Team ไม่ละขอบคุณ ไม่ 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 ไม่ต้องการท่าเสริมนะฮะ เอาละ โอเค มาสู้กับไอ้เบื้องนี่อีกคนหนึ่ง อึ๊บ อือหือ Wing Attack แม่งล่วงให้หมดเลย Wing Attack อีกสักทีเป็นไร เออ เรียบร้อย นะฮะ เก็บเวลให้เจ้านี่ด้วย Wing Attack ทีเดียวคงล่วงแล้วมั้ง เฮ้ย ยังไม่ตาย ไอ้ยะ ต่อสู้ไปนะฮะ หลังจากเราต่อสู้กับ ไอ้เจ้าเบื้องนี่เรียบร้อยนะครับ นะฮะ หัวหน้ากลุ่มอควอตะลุงพุงยืดนี่ก็จะมาคุยกับเราว่า เอออย่ามายุ่งกับกลุ่มอควออีกนะจ๊ะ มาเตือนเรานะครับ โอเค แล้วเราก็จะคุยกับดอกเตอร์สเติร์นให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาจากที่นี่ซะ โอเค ออกมาเลย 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 อึ๊บ ออกมาด้านนอกนะฮะ อ่า ไอ้เจ้าเบื้องนี่ก็จะแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อสกอตนะครับ แล้วเราก็จะพูดคุยกับเราแล้วให้เราเดินไปยังถนนหมายเลขหนึ่งร้อยสิบนั่นเอง โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปเก็บเวลที่ชายหาดก่อน เจอกันครับ เอาละนะฮะ นี่เป็นฉากเหตุการณ์นะครับ ถ้าเราเดินขึ้นมายังด้านบนของเมืองนะฮะ เราก็เจอกับ อ่า ด็อกเตอร์คนนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะมาพูดถึงโปเกมอนเนวีของเรานั่นเอง เอาละ ก็ดูกันต่อไป เอาแล้วนะฮะ เมื่อเราเดินมาตามเส้นทางนะครับ มาทางด้านบนเราจะเจอกับคู่หูนะฮะ เอาเจอหมาสักงานเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  เอา ปล่อยกูไปหมา แล้วเข้า กูไม่ได้อยากสู้กับมึง เดี๋ยวเข้าสิ โอ้ย เนี่ย มันชอบไม่ให้หนีอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องส่งตัวมาฆ่ามันอีก ฮึบ พลังจิตจงฆ่ามันซะ หวังว่านะ งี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  พลังจิตเร็วพลังจิตดิ เอื้อ ไอ้ที่ยังไม่ตายอีก ต่อ ต่อจนกว่าจะตาย แกบังอาจมากที่ไม่ยอมให้ฉันหนี เฮ้ย โอ้โห ตายเลยอะไรวะ แล้วทีนี้ฉันจะไปสู้กับเพื่อนฉันได้ยังไงเล่า เคกระโหลกมันซะเพื่อน แกกเรียบร้อย ตายซะไอ้เหี้ยหมาผีเอ้ย เอาละ นะฮะ นี่ก็คู่หูเรา เราต้องมาสู้กับเธอ สวัสดีจ้ะ อ่ะฮะ กูจะตายละ เดี๋ยว เจอตัวนี้เข้าไป อ่า ส่งนกออกมา yeah โอ้ย โดนวัตกัน วิ่ง แอคแท็ก อืม อู้อู้ ควิกแอคแท็กไว้จิกตาแตกเรียบร้อยตายครับ ไม่เปลี่ยน เฮ้ย เรียกตัวไฟออกมา เราต้องเรียกตัวน้ำออกมาสู้ฮัชชา นี่แน่ Water Gun พวด อีกทีนึง พวด ตาย เฮ้ย ยังไม่ตายอีก บ้า Water Gun อีกที เรียบร้อย ดับดิน ต่อไปจะเป็นตัวหลักของมันนะฮะ ไอ้นกเราเวลยี่สิบสองแล้วครับ เอานกออกมาสู้อีกรอบ เอานี่ดีกว่า นี่ตัวนี้ อ่าฮะ Wing Attack ซะ อีกสักทีเถอะน้อง Wing Attack เรียบร้อยครับผม พวกเผาพืชก็ตายด้วยเผานกนะฮะ เอาละนกผมก็วิวัฒนาการแล้วเวลยี่สิบสองนะฮะ อัพปิ้งเย่ทีนี้ก็จะเอาไอ้นกยักษ์นี่ไปเก็บนะฮะ เพราะว่าเราจะไม่เวลมันอีกแล้ว มันเวลวิวัฒน์สูงสุดแล้วนะฮะ โอเค เราก็เดินขึ้นไปด้านบนนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองบนกันแล้วนะฮะ ให้เรามายังบ้านขวาล่างของเมืองนี้นะฮะ จะมาเจอไอ้แว่นนี่นะครับ คุยกับไอ้แว่นนี่เขาจะใช้ เขาจะให้ท่า <coughs> machine ลับมานะครับ เอช เอ็ม ศูนย์ หก นะฮะ ก็คุยกับไอ้เบื้องนี่เสร็จก็ไปทำภารกิจกันต่อเลย โอเคนะฮะ เรายังมาที่ อ่า ร้านค้า ร้านขายจักรยานอันนี้นะฮะ มายืมจักรยานเขาได้นะครับ เราจะมีจักรยานให้เลือกสองแบบนะฮะ โอเค ซึ่งจักรยานแบบแรกก็คือ อ่าฮะ เดี๋ยวแป๊บ ปรับ ปรับ Match Bike กับ Acro Acro Bike นะฮะ เอา Match Bike ก่อนนะฮะ Match Bike นี่รู้สึกจะเป็นจักรยานที่ โอเค เราเข้าไปในช่องกระเป๋าเราก่อนนะฮะ อึบ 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 โอเค ที่จักรยานนะฮะ ตั้งให้มันเป็นกดใช้นะครับ แล้วกดโป๊ะออกมานะฮะ เราก็จะได้จักรยานออกมา โอเค ได้จักรยานออกมาแล้วนะฮะ ซึ่ง Match Bike นะจะเป็นจักรยานเร็วความเร็วสูงนะฮะ ปั่นๆไปแล้วมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาละ เอาไว้ปั่นพวกขึ้นเนินขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ ขึ้นเนิน เนินทรายไหลอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะคะ จะเป็น Acro Bike นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ออกมาด้านนอกนะฮะ Acro Bike กด B นะฮะ มันจะยกหน้าได้ ยกหน้าเสร็จมันจะกระโดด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 ได้นะ สามารถเอามากระโดดขึ้น เอ่อ ขึ้นเนินได้นะครับ โอเค แล้วเจอกัน โอเคนะฮะ ที่บอกว่ากด B มันจะยกหน้าได้นะฮะ กดยกกระโดดนะฮะ แล้วก็นี่มันจะกระโดดขึ้นเนิน เอา เอาไม่ใช่เนินนี้ เอาไม่ใช่แล้ว ผมพูดผิด sorry sorry นะฮะ เดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูแล้วกัน โอเคนะฮะ เมื่อเราคิดว่าเราพร้อมแล้วนะ คิดว่าพร้อมแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ เราก็จะมาคุยกับไอ้เจ้าวัลลี่วิลลี่นี่นะครับ คุยกับมันนะฮะ ทักมันไปแล้วจะเกิดการต่อสู้ขึ้น เอาละ มาเจอกันเลยไอ้ตูดหมึก อือฮึ แม่งใช้โปเกมอนพลังจิตตัวที่มันเคยจับไว้ตอนนู้นนะฮะ เอาล็อกโทเฟี้ยงหน้ามัน ปึก อ้าว ตายทีเดียว ไงล่ะน้องเอ๋ย โอเคนะฮะ เจ้าวิลลี่นี่ก็ดับดิ้นไปเรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็จะสามารถเข้ามาใน เข้าไปในยิมนะฮะ เพื่อต่อสู้กับยิมนี้ได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องคุยกับไอ้สกอตก่อนนะฮะ สกอตก็จะเข้ามาทักนิดนึง โอเค โอเคนะฮะ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็จะเข้าไปได้เลย เดี๋ยวดูซิว่าผมมีอะไรบ้าง จะเข้าไปตายไหมเนี่ย โอเค เข้าไปลุยกันเลยนะฮะ สำหรับยิมนี้นะครับ จะเป็นการ เอ่อ เดินเข้าไปเหยียบปุ่มนะฮะ เพื่อให้มัน เปิดแล้วก็สลับที่นั่นเอง เอาละ ผมจะเข้าไปสู้ดูซิว่า จะรอดจากยิมสายฟ้านี้ไหมนะครับ อือฮึ อ่าฮะ โอเค ใช้ท่านี้ก่อน อึ๊บ เทป อ่า พลังจิตใส่ ใส่ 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 ไอหมาบ้านี้แล้วกัน โอ้โห อุ้ย เอ้า เพื่อนเราก็โดนซะงั้น อ๋อ เข้าใจละ นึกออกแล้วมันท่าอะไร ท่านี้จะแรงมากนะครับ เพราะนั้นต้องใช้กับเมื่ออยู่กับนกเท่านั้นนะฮะ แล้วผมจะเรียกนกออกมาแล้วกัน โอเค โอเค ผมใส่ท่านี้นะฮะ ตัวที่ ตัวที่ขาติดพื้นนะครับ เออ มันจะโดน damage หมดเลยนะฮะ เพราะนั้นก็เลยเรียกนกออกมา มันจะได้รอดตาย นั่นเอง อึ๊บ เออ ฟ้าผ่าเหรอ ฟ้าผ่าแล้วนี่แน่ ฟ้าผ่าเหรอ เฮือ บุ้ม เรียบร้อย ไอ้ตูดหมึก ตาย ตูดหมึก นั่นแหละ ดีมาก อือฮึ อือฮึ ก็ยี่สิบสองแล้วจ้า เอาละ สั่นอีกที นะฮะ แล้วถ้าไอ้เขย่าพื้นเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรียกใช้นะ มันจะทำให้ เอ่อ ถ้าพลังโจมตีพวกสายฟ้าในสนามเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งด้วยนะฮะ เอานกกูตายอีก เอา เอาหมาออกมาอ่ะ อืม เจ็ดตาย ดีมาก อ้าว เวนหมากูก็ตายลืมเลย อ้าว เรียบร้อย ดับดิน เหลือรอดอยู่ตัวเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปฮิวก่อน ไปพยา อะไรนะฮะ เดินเข้าไปด้านใน กดตรงนี้ปั๊บ อ้าว ไม่ใช่ละ อืม มาตกกดตัวนี้ต่อนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มาเจอไอ้นี่ คุยกับมัน เอาละ อ่า เขย่าโลกอีกที อืม ตุ้ม ถึงขนาด แผ่นดินไหวขนาดเก้า ตายไปซะ แผ่นดินไหวอีก เอือ จะตายไหมแก แกมาตัวเหลวๆนี่ ตาย ดีมากนะฮะ อ่ะฮะ โอ้โห ตัวนี้โหดมาก โอเค เรียนรู้ท่าดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าไม่เรียนรู้นะฮะ ท่าเมื่อกี้มันจะเป็นท่าระเบิดตัวเอง โอเค มาเดินนะ อึ๊บ อือฮึ อ้อมมาต้องเหยียบปุ่มนี้ต่อ ฟึบ แล้วมาเจอกับไอ้สองตัวนี้ Come on มาต่อสู้กันเลย เอาล่ะ โอ้โห โอ้ยแย่แล้ว โปเกมอนฉัน อึ๊บ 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 ส่งนกออกมา นกจะได้รอดตาย เอื้อ เขย่าโลก ตึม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  อุ้ย โห ไอ้เจ้าแมลงรอดเว้ย แมลงมันออกแนวบินเล็กๆนะฮะ โอเค ผมจะเขย่าโลกอีกสักทีแล้วก็เอา อ่า Wing Attack โจมตีแมลง อือฮึ อุ้ย โอ้โห ตายเลยนะฮะ แพ้ธาตุสายฟ้า เอา โอ้โห ขาติดพื้นหมดเลยวะ เอ้า เวนติดขี้ตายอีก เอาหมดกัน อ่ะ Electric ออกมา อ่ะ เอาหมาตายอีก เอา เอาเรียบร้อยเลย เอาเรียบร้อย เหลือตัวเดียวแล้วครับ วัดใจแล้วทีนี้ อือฮึ เอาล็อกโทรดีกว่า นะ พลังจิตใส่มัน อือตายไป อือฮึอือฮึ ท่าเดิมเลยล็อกโทร ปับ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  อือหือเคลี้ยง จึก เรียบร้อยครับ โอเคนะฮะ เราก็สามารถจัดการ คนในยิมจนหมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาสู้กับบอสของยิมนี้อีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เราต้องเอาไปฮิวกันก่อน นะครับ โอเคนะ ผมจะมาทดสอบสู้กับหัวหน้ายิมดูนะครับ ดูซิว่าผมจะรอดไปได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมต้องขอแก้หนึ่งอย่างนะครับ คือ เอ่อ ท่านี้ต่างหากนะครับ มดสปอร์ต อันนี้นะฮะ ถึงจะทำให้ท่าสายฟ้าลด damage ลงครึ่งหนึ่ง ต้องเป็นท่านี้นะครับ โอเค ท่านี้มันแค่สั่นเฉยๆ อืม แบบนี้นะจ๊ะ เอาละ ตายไปดีมาก ไม่ต้องออกมา อ่ะฮะ น้องหมา สั่นอีก สั่นอีก อือหือ ตัวเดียวเคลียร์ยิมครับ โอเค โปเกมอนหินผมจะเคลียร์ยิม ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยน ต่อครับ เขย่าโลก งึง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 ตูม อุ๊ย เกือบตายแล้ว เขย่าโลกต่อ มันต้องใช้ซูเปอร์พอทอนนั่นแหละ เขย่าโลก บึ้ม อุ๊ย ไอ้เหี้ยแค่สี่เอง โอ้ย โดนลม โห เอ้า ติด เอ้า โอ้โห ห้า ปึ๊บ หมด เรียบร้อยครับ โอ้โห ไงล่ะ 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 ไม่เปลี่ยนครับ อุ๊ย สายฟ้า น้องหมาสายฟ้า ผมจะต้องเอา เอาพอกทอนมา ซูเปอร์พอกทอนมาเพิ่มเลือดตัวเองก่อน เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา อือฮึ โอเค ใช้ท่านี้นะ จะลด damage สายฟ้าลงครึ่งหนึ่ง โอเค ดีมาก จากนั้นก็เขย่าโลกอีกที น้องหมาจะได้ตายๆไปซะ ปาบ เรียบร้อย เขย่าโลกอีกทีหนึ่ง ปาบ ท่าเดียวเลย เขย่าโลก เอื้อ รู้ผล เสร็จจ้า เอาแหละ แล้วก็เคลียร์ยิมนี้กันได้แล้วนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บเวลต่อก่อน โอเคนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ